สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HQ LUGGAGE นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการเลือกซื้อกระเป๋าเดินทาง ให้เหมาะกับเราและเหมาะกับการเดินทางในแต่ละทริปนะครับ แล้วก็มาเลือกกันที่ขนาดของกระเป๋าเดินทางนะครับ กระเป๋าเดินทางโดยทั่วไปแล้วนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 ขนาดนะครับ 20 นิ้ว 24 นิ้ว แล้วก็ 28 นิ้วนะครับ กระเป๋าเดินทาง 20 นิ้วนะครับ เหมาะสำหรับการเดินทางนะครับ 2-3 วันนะครับ ก็สามารถนำขึ้นเครื่องไปกับเราได้นะครับ น้ำหนักของเขาที่ขึ้นเครื่องได้นะครับ รวมกับสัมภาระแล้วนะครับ จะต้องไม่เกิน 7 กิโลกรัมนะครับ ไซส์ 24 นิ้วนะครับ สามารถเดินทางได้ 5 วันถึง 1 อาทิตย์นะครับ ส่วนไซส์ 28 นิ้วนี้นะครับ ก็สามารถเดินทางได้ 1 อาทิตย์ขึ้นไปนะครับ 2 ขนาดนี้นะครับ 24 กับ 28 นิ้วนะครับ เราไม่สามารถนำขึ้นไปบนเครื่องกับเราได้นะครับ เราจะต้องโหลดใต้ท้องเครื่องนะครับ น้ำหนักก็ 10-40 กิโลนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่แล้วแต่ละสายการบินนั้นๆนะครับ ว่าเขาจำกัดน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นวัสดุของกระเป๋าเดินทางนะครับ ว่าวัสดุแบบไหนนะครับที่เหมาะสมกับการเดินทางของท่านนะครับ ที่ผมยกมาในวันนี้ก็จะมีอยู่ 3 ประเภทนะครับ ประเภทที่1นะครับก็จะเป็นเนื้อ ABS นะครับ เขาจะมีความแข็งนะครับ คงตัว แข็งแรงทนทานนะฮะ ทนต่อรอยขีดข่วนนะครับ แต่ว่าเขาค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับ แล้วก็ราคาถูกนะฮะ ประเภทที่2นะครับ เป็นเนื้อ PC นะครับ หรือที่เรียกกันว่า โพลีคาร์บอเนตนั่นเองนะฮะ เขาจะมีความยืดหยุ่นนะครับ ตัวนี้นะครับ เนื้อเขาจะมีความเงานะฮะ มันวาว สวยงามนะครับ น้ำหนักเบานะฮะ เขาทนต่อแรงกระแทกได้ดีทีเดียวเลยครับตัวนี้นะฮะ แล้วส่วนประเภทที่3นะครับ เป็นประเภทสุดท้ายนะครับ จะเป็นเนื้อ PP หรือที่เรียกกันว่า โพลีโพรพิลีนนั่นเองนะฮะ เขาจะมีความเหนียวนะครับ ยืดหยุ่นสูง แข็งแรงทนทานนะครับ ทนต่อแรงกระแทกได้ดี ตัวนี้ไม่แตกหักง่ายนะครับ สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นล้อกระเป๋าเดินทางนะครับ แล้วก็ตัวล็อกกระเป๋าเดินทางนะครับ ล้อกระเป๋าเดินทางนะครับ ก็จะแบ่งออกได้เป็น2ประเภทนะครับ จะเป็นล้อพลาสติก แล้วก็ล้อยางนะครับ ล้อพลาสติกนั้นนะครับ อายุการใช้งานก็จะอยู่ที่ 1-2 ปีนะครับ ส่วนล้อยางนะครับ อายุการใช้งานก็จะ 2 ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็ตัวล็อกกระเป๋าเดินทางนะครับ ก็แบ่งได้เป็น 2 ประเภทเช่นเดียวกันนะครับ จะเป็นตัวล็อกแบบธรรมดา แล้วก็ตัวล็อกแบบ TSA นะครับ 2 ตัวนี้นะครับก็จะต่างกันตรงที่เจ้าตัวล็อก TSA นะครับจะมีช่องรูกุญแจไว้สำหรับเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองนะครับหรือที่เรียกว่าตม.ตามประเทศต่างๆนะฮะเพื่อเปิดกระเป๋าตรวจสอบสิ่งผิดกฎหมายหรือสิ่งของต้องห้ามนะครับที่จะนำเข้าออกประเทศ ถ้าไม่มีเจ้าตัวนี้นะครับทางเจ้าที่เขาก็จะตัดหางซิปที่ล็อกกับกระเป๋าเราทันทีนะครับ2ตัวนี้นะครับสามารถตั้งรหัสกระเป๋าเดินทางได้นะครับทั้ง2ตัวเลยนะครับ ก็ วิธีการเลือกซื้อกระเป๋าเดินทางนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับท่านใดชอบแบบไหนนะครับก็ไปหาซื้อกันได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ